เปิดโคไลฟ์แนวตั้งขณะไลฟ์เข้าหลังบ้านตั้ง หมายถึงหลังลงไลฟ์หรือก่อน อันนี้ก็ตั้งแนวตั้งแล้วก็อันนี้ก่อนขึ้นไลฟ์ก็ไปเปิดแค่สร้างรายได้ใช่ไหมแล้วก็ เปิด เรียกอะไรอะตั้งแนวตั้ง ใช่เห็นเขาพูดกันไงนี่ก็เลยกำลังถามเปิ้ลอยู่เนี่ยว่าเขาทำกันยังไงเพราะว่าพอพี่เข้าไปหลังบ้านนั้นมันไม่มีไง มันไม่เห็นมันมีแต่พี่ยูบอกว่า ในขณะที่ไลฟ์สดน่ะมันจะมีในเราเนก่อน แล้วก็หลัง แล้วก็ท้ายคือเขาจะบอกหมดอะแต่เขาไม่มีให้เราไปจิ้มเลือกไง ก็เลยสงสัยก็ดูกันตรงไหนเราไปหาไม่เจอ ก่อนขึ้นอ๋อ ก่อนขึ้น ตั้งโคไปหลังบ้านโอเคเข้าใจละก่อนขึ้น <coughs> แต่ตอนที่เราตั้งเนี่ยเราไม่ได้เข้าหลังบ้านใช่ไหมเราเข้าหน้าบ้านนี่แหละเราขึ้นไลฟ์อ่ะ เราก็เปิดแค่สร้างรายได้แล้วก็ตั้งแนวตั้งใช่ไหมแล้วก็เขียนอะไรหลายๆอย่างนะแต่ไปหลังบ้านเราไม่ได้ไปไง อ๋อเดี๋ยวจะลองไปอีกรอบเคยไปแล้วไงเคยลองแล้วมันไม่มีให้เราเลือกไง หลังลงไลฟ์นี่แหละเราเข้าไปตั้งใหม่ไงเห็นเขาบอกว่าหลังลงไลฟ์เราก็ไปตั้งได้ หลังจากที่คลิปเราเปิดแล้วนะก็ไม่มีนะก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาไปดูตรงไหน เราก็ไปกดตามที่เขามีอยู่นะพี่ยูบอกอะไรหลังบ้านนะ ก็มีแค่บอกว่าบรรยายว่าคลิปตอนต้นคลิปตอนกลางคลิประหว่าง คลิปข้ามได้ข้ามไม่ได้อะไรอย่างนี้ไงมันก็มีที่เราตั้งไว้แล้วไง เราตั้งเป็นอัตโนมัติไปแล้วไง นั่นแหละแต่เขาบอกมันสามารถเลือกได้ที่เราก็เอ๊ะมันเลือกยังไงเราไม่มีของเรามันไม่มีไง ก็เลยเป็นอะไรที่งงๆก็เดี๋ยวจะเข้าไป เปิดคอมหาใหม่เพราะในโทรศัพท์มันเล็กไง ต้องใช้คอม ตั้งค่ะอะไรให้จบก่อนค่อยขึ้นอ๋อแล้วคนที่เขามาจะเห็นโคพี่พันธ์ขณะไลฟ์สด ใช่ <coughs> ก็ถึงว่าอยู่ไงว่า ในขณะที่ไลฟ์สดเนี่ยสามารถ มีโคได้หลายรอบไง อันนี้ก็ยังสงสัย ตอนนี้เข้าใจแล้วก่อนไลฟ์เข้าไปหลังบ้าน โอเค อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเห็นบ้านพี่มารีไงวันนี้ไปจอดให้ไปอยู่กับพี่มารียันลงไง แกไม่มีใครก็ พอดีว่างเข้าไปเจอก็แกมีโคอยู่หลายรอบอยู่นะแกขึ้นชั่วโมงเดียวเอง โคแกมาเรื่อยๆ ถ้าตั้งที่หลัง ถ้าตั้งทีหลังก็เหมือนกับคลิปปกติ อ๋อ มันก็นั่นแหละก็ยังงงๆอยู่ค่ะ ตอนนี้เข้าใจแล้ว โอเค เดี๋ยวเอาไว้ช็อตหน้าก็แล้วกัน อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป เราก็ต้องเรียนรู้กันไปเนาะ <coughs> ความสงสัยเรามันสงสัยข้างเดียวไม่ได้ต้องถาม ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วว่าก่อนไลฟ์จะต้องเข้าหลังบ้านไป ใช่บ้านพี่หมอวันนั้นก็ไปชมคลิปแกอยู่ เมื่อเช้านี้มั้งไปชมที่แกไลฟ์สดอะชมย้อนหลังแกนั่นแหละ <coughs> แต่ว่าไม่ได้ตั้งเราไม่ได้ตั้งโคตลอดไงเหมือนที่เขาพูดกัน6 นาที12 นาทีระหว่างไลฟ์อ่ะอันนั้นเราไม่ได้ทำใช่ใช่นั่นแหละบ้านพี่มาลีก็เป็นบ้านพี่มารีมารีก็ไปอยู่กับแกยันแกลงแกก็เด้งมาตลอดน่ะละคลิปเขาเรียกนะโคแกเด้งมาตลอด3-4โคก่อนลงจ้า good night จ้าน้องเปิ้ลขอบคุณเด้อไว้เจอกันเนาะถ้าเกิดปีใหม่ไม่ได้เจอกันระหว่างกลางคืนก็ขอให้เปิ้ลนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเด้อเงินทองไหลมาเทมาเนาะทำอะไรก็ให้มันแบบง่ายๆเหมือนน้ำไหลเนาะเปิ้ลเนาะพี่ลีอินด้วยแล้วก็พี่เลเนาะถ้าลงไลฟ์แล้วตั้งค่ายังไงยังไงคนที่มาไลฟ์สดก็ไม่เห็นโคใช่อันนั้นใช่